สวัสดีครับ แล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ วันนี้ มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ดาบคาตานะนะครับ สีเขียวครับ กิจกรรมจะเป็นแบบไหนไปชมกันเลยครับ ก็ กิจกรรมก็เป็นประมาณนี้ครับ มี ของรางวัลน่ะมันจะอยู่ทางซ้ายครับ ถ้าเราไม่ชอบ เราก็ต้องเสีย 19 เพชร เพื่อ หาดาบคาตานะนะครับ หรือว่าของรางวัลที่เราถูกใจนะครับ เพื่อให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ไป ไม่เอา ยังไม่มานะ ไม่มา จะหมด ผมจะเล่นประมาณสัก1,000 เพชรนะครับ เพื่อเล่นให้เพื่อนๆดูว่า จะออกหรือเปล่านะครับ ดาบคาตานะ นี่รีมาหลายรอบแล้วนะ ยังไม่มานะ ไปเรื่อยๆ อ้าว มาแล้วนะครับ ดาบคาตานะสีเขียวนะครับ มาเราจะมาดูว่า เราจะใช้กี่เพชรนะครับ ตอนนี้มี 3,432 เพชรนะครับ มาเปิดกันเลย ตรงกลางเลยกัน เดินสายกลาง บับเขาให้ กินปืน ขวาร้ายซ้ายดี ขวาไปเลย นั่น <laughs> กระเป๋านะครับ อันที่3 499 เพชร ทั้งหมดก็น่าจะอยู่ประมาณ 700 กว่าเพชรนะครับ เมื่อกี้ผมก็ลืมนับ ไหน มาดูกันครับ คอลเลกชัน มีอะไรมาบ้าง มีกระเป๋ามาใหม่นะ แต่เราใช้เจ้าปีกนี่ อาวุธ ดาบคาตานะ สีเขียวนะครับ มาสวมใส่ในล็อบบี้เลยนะ มาดูกัน สวยมากๆนะครับ สีเขียว ออร่าเป็นสีเขียวครับ สวยมาก สวยมาก เพื่อนๆชอบหรือเปล่าครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ ไหนลองเปลี่ยนชุดดูนะครับ กด skin ปืน ลองเป็นนี่ น้ำแข็ง แต่ผมว่าตัวจิ้งจอกเท่กว่านะ นี่ชุดนี้หล่อกว่าสำหรับผมนะ ประมาณนี้นะครับ กิจกรรม เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูอีกสักครั้งไป เอาอย่างอื่นบ้าง เห็นว่ามันมีท่าดีใจท่าอะไรด้วยนะ มา refresh กันครับ ชุดผู้หญิง ไม่ต้องการนะครับ skin ปืน ไอวอลนะ เอาไหมไอวอล มาแล้วก็จัดสักหน่อย ปั๊บ นั่น ไอวอล มาไอวอลด้วยอีกอันหนึ่งมา แล้วก็จัดไปเลยครับ เล่นให้เพื่อนๆดู เผื่อจะถูกใจกันบ้าง เผื่อเป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับ ไอวอล สีเขียว เอาไปลองใช้ นี่
Alpha Wolf.
ตัวละคร 24 ชั่วโมงเรามีแล้ว ก็กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบหรือเปล่าก็แล้วแต่การตัดสินใจเลยนะครับสำหรับผมก็ดาบคาตานะสีเขียวถือว่าเท่เลยนะ โชว์ในล็อบบี้ หล่อเลยครับ ก็วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะ รอลูกซองอัปเกรดนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลแจกให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เป็นบัตรกาลีน่า ประมาณ 100 บาทประมาณสัก 2-3 รางวัลนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ